เทศบาลเมืองมหาสารคามมอบค่าวัสดุอุปกรณ์เพื่อซ่อมแซมบ้าน ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากวาตภัย ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบค่าวัสดุอุปกรณ์ เพื่อซ่อมแซมบ้านช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัย ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ และยังได้มอบให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่เทศบาลที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยดังกล่าวด้วย โดยทั้งนี้เนื่องจากเมื่อช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุพายุลมแรงทำให้ที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับความเสียหายนะคะ โดยทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายโดยสำนักการช่าง มีนายอนุสรณ์เดชบุรัมวิศวกรโยธาปฏิบัติการ และนายกิติภพธนศรีรังกูล นายช่างโยธาชำนาญงาน ได้ดำเนินการตรวจสอบรายการวัสดุและประมาณราคาการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจำนวน สองร้อยหก ครัวเรือน และประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ชุมชนศรีสวัสดิ์ หนึ่ง สอง สาม จำนวน ห้าสิบหก ครัวเรือน ชุมชนตะกศิลาจำนวน ยี่สิบสอง ครัวเรือน ชุมชนปัจฉิมทัศน์ หนึ่ง สอง จำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน ชุมชนธัญญา หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวน สี่สิบสี่ ครัวเรือน ชุมชนเครือวันจำนวน สิบเจ็ด ครัวเรือน ชุมชนศรีมหาสารคามจำนวน สิบห้า ครัวเรือน ชุมชนนาควิชัย หนึ่ง สอง สาม จำนวน เก้า ครัวเรือน ชุมชนมหาชัยจำนวน สอง ครัวเรือน ชุมชนสามัคคีจำนวน สาม ครัวเรือน ชุมชนอภิสิทธิ์จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน ชุมชนอุทัยทิศจำนวน หนึ่ง ครัวเรือน และชุมชนสองเหนือจำนวน หนึ่ง ครัวเรือนค่ะ รวมจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองร้อยหก ครัวเรือนค่ะ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบห้า บาท เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยในเบื้องต้นค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม ขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนในช่วงหน้าฝน โดยการติดตามพยากรณ์อากาศ ตรวจสอบบ้านเรือน ยุ้งฉาง จัดเก็บสิ่งของให้มิดชิด ตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ และสามารถแจ้งเหตุวาตภัยได้ที่ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมหาสารคาม โทรศัพท์หมายเลขนะคะ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ